ได้ได้ได้ อ่ะเปิดได้เปรียบทุกลูกโอ้โหเกือบหลังน้ำตายถ้าแรงเยอะ
เนี่ยวันนี้ไม่ดีวันนี้จมูก
โอ้โหตรงนี้ก่อน
คุยแข่งในชีวิตเปลี่ยนเลย ดี ว่างานแล้วมั้ง
เฮ้ย โอ้โหลูกนี้หลุด หลุดได้ไงวะ
โค้ชธรรมดาหนึ่ง
ช่วยแบบนี้นะ โอ้โหจอยเข้ามา ต่อ อย่านะ โอ้ย โอ้โหวิ่งเหมือนลง เมาเมา เฮ้ยวิ่งเหมือนลงสัตว์ เหลืองเกือบเบรกไว้ โอ้โห เย้ น่าเกลียดว่ะ
ไอ้มันแทงแบบไอ้นี่กันก็ไม่รู้นะแทงไม่ค่อยไม่ค่อยดี
เกือบฟาวแล้วเนี่ยให้มันบัง ยิงไปแต้มหนึ่งเองจ่ายไปได้ป่ะครับ พรุ่งนี้ไม่อยากวัดดวง
หายใจไม่ทั่วท้องอ่ะ
สู้ครับสู้ครับ
ดีใช่ปะ
โอ้โหสู้เหรอ
ใช่ดูแม่ปะ
สู้แบบนี้ โอ้โหเจ๋วเลย
มามาไม่ถูกกับเขา
เอาไว้สู้เหรอ โอเค ห้านี้แล้ว อร่อยเปล่าเราขอเปลี่ยนไอ้ยาต่อ ชมพู
คิดว่าบางกว่า
ไม่ต้อง
โอ้ยที่นี่ใส่กระดิ่งเลย
วางมือยากใช่ไหม โอ้โหสู้ไปเลยนะเนี่ย แต่โอ้ต่อเลย มีหลานน่ะ มีไปเจ็ด สิบห้าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีสมาธิเลยเนี่ย
อะไรเขาไปเอามาจากไหน
เจ็ด
ผมผมแอดไว้นะพี่พี่มีกี่เบอร์ หรอก็ผมผมผมปกติผมผมไม่เป็นไร
สิบสอง
อ่าพี่พี่ถ้าเป็นเสื้อเปล่าอ่ะมันราคานั้นพี่
เฮ้ยแม่งเลยเกือบเข้า เอาละครับลูกนี้ง่าย ยี่สิบสี่ครับ
จะบาไปไหนที่ชอบเจ๊เนี่ย
อ่าไม่มีรู มีว่ะ บอลได้ ไอ้ยะ ไอ้ยะ
นี่ไงมันยึดมานี่ไงมากิน
ยิงอะไรไปวะ
มาไหม
หลังดำได้ไหม โอ้ยพี่จบเฉียบว่ะ นิดเดียว
นั้นเล่นมีไม่มีใช้
อืม
เลยถามตรงมีที่ไหนซื้อเปล่าไม่รู้
ถ้าหายขอโทษโอ้ย
เฮ้ยเกินว่ะมันเกินเออมันเกินแรกว่ะ
ขาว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  ขาว
โอ้แพ้อย่างนี้เหรอเนี่ย
ขาว ขอลูกเดียวได้เปล่า ตั้งลูกครับ